ก็เหมือนกับลูกค้าคนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
คือมันก็ไม่ได้ว่าเออจะไปปิ๊งปังหรืออะไรกันคือเราเน้นเล่นมากกว่าคือให้บรรยากาศมันไม่เครียดตึงเครียดในการทำงานค่ะ
ครับ
ทีนี้แกก็เลยลอง
เล่นเล่นเล่นนี้เล่นยังไงคุณจูนเล่นเล่นโดยใช้ภาษากายโดยใช้ภาษากาย
คุย
หรือ
ใช่ค่ะคุยเล่นกัน
เออ
ก็เหมือนกับที่เจ้าของร้านแกก็คุยโน่นนี่นั่นแล้วก็หัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
เออ
โอเค
ค่ะ คือก็เหมือนแบบคุยกันเหมือนเพื่อนนะคะคือเหมือนเพื่อนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ก็นั่งคุยกันพอหนึ่งชั่วโมงกลับออกมาแกก็กลับบ้านไปนี่ก็มีการคุยกันกับพี่แกบอกว่า อ่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาอีกนะรู้สึกว่าจะเป็นวันศุกร์มั้งเนี่ย ก็นี่แหละค่ะอีกสองวันเนี่ยอาทิตย์หนึ่งแกจะมานวดสองครั้ง
ครับ
วันนั้นก็กลับไปก็คือทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเออเขาจะมาชอบเราหรืออะไรอย่างเงี้ย